เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางจันจิราหัตถกอง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำเสนอผลงานประกอบการประเมิน รางวัลทรงคุณค่า สพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ดิฉันเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ โรงเรียนงำเมืองวิทยาคม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม จังหวัดเชียงราย ตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปีในการดำรงตำแหน่งข้าราชการครู ดิฉันได้ยึดหลักการครองตน ครองคน ครองงาน โดยใช้หลักสามรู้ คือ รู้กาลเทศะ รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง รู้หลักการทฤษฎี เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และมีคุณค่าต่อสังคม ผลการปฏิบัติงานทำให้ดิฉันได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในระดับเขต ระดับภาค ระดับชาติ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม ดิฉันยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม และใช้เทคนิคการสอนเพื่อส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน และติดต่อสื่อสารด้วยกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ได้วิเคราะห์ผู้เรียนและศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลายให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนอย่างเหมาะสม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดิฉันได้ออกแบบการเรียนรู้โดยใช้ สเต็ม ซี Model เพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน สร้างแรงจูงใจในการเรียนแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สเต็ม ซี Model ซึ่งเป็นการบริหารจัดการชั้นเรียนที่มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนดังนี้ S Strategy กลยุทธ์ เป็นการดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อนำข้อมูลมาวางแผน กำหนดเป้าหมายที่จะพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด รวมทั้งกำหนดวิธีการในการจัดการเรียนการสอน และวิธีการประเมินผลที่หลากหลายสอดคล้องกับศักยภาพผู้เรียน T เทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยใช้ความรู้ เครื่องมือ หลักการ สื่อเทคโนโลยีและกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ได้แก่กระบวนการกลุ่ม การสอนแบบเกม เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มความรู้ความสามารถ A Active Learning การเรียนรู้แบบลงมือทำหรือปฏิบัติ เป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือกระทำ เน้นผู้เรียนได้ปฏิบัติ และใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เรียนได้กระทำ จัดกิจกรรมการเรียนรู้มุ่งให้ผู้เรียนเป็นผู้จัดการความรู้ แสวงหาและสร้างความรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูคอยสนับสนุนให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมาย M Motivation in Learning การสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ร่วมกิจกรรมต่างๆ ภายในห้องเรียน C Conclusion สรุปองค์ความรู้ ผู้เรียนสามารถสรุปองค์ความรู้สิ่งที่ได้เรียนรู้ตามความคิดของตนเองได้ โดยผู้เรียนจะนำผลการอภิปรายจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน มากำหนดเป็นความคิดหรือองค์ความรู้ใหม่ และสรุปออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนแผนผังความคิด การทำรายงาน หรือการสรุปองค์ความรู้ในลักษณะอื่นๆ โดยครูผู้สอนและเพื่อนในชั้นเรียนร่วมกันในการประเมินองค์ความรู้ของนักเรียน เพื่อให้ทราบถึงองค์ความรู้และความสมบูรณ์ขององค์ความรู้ที่ผู้เรียนได้รับ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าว ทำให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน รู้จักคิดเป็น แก้ปัญหาเป็น ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ที่สูงขึ้น การจัดการชั้นเรียน และการวัดประเมินผล ดิฉันมีการจัดการห้องเรียน ติดตามและแก้ไขปัญหานักเรียนเป็นรายบุคคล มีการประสานงานร่วมกับผู้ปกครอง จัดบรรยากาศห้องเรียน ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสม มีอินเทอร์เน็ตเพื่อให้นักเรียน ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลได้สะดวก และมีวิธีการวัดประเมินผลอย่างเหมาะสม ผลที่เกิดกับผู้เรียน จากการจัดการเรียนการสอน นักเรียนปฏิบัติตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ มีผลงานดีเด่นระดับเขต ระดับภาค และระดับชาติ ในด้านการพัฒนาตน ดิฉันดำเนินชีวิตในวิถีความเป็นครู ยึดมั่นในคุณธรรม ประพฤติปฏิบัติตามหลักศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ เช่น รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม และรางวัลครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันได้สร้างนวัตกรรมทางการเรียนรู้ และได้นำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาพัฒนาผู้เรียน ได้นำรูปแบบการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยใช้ สเต็ม ซี Model มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน เรียนรู้อย่างมีความสุข มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีผลงานดีเด่นในระดับเขต ระดับภาค และระดับชาติ สร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง และโรงเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่รับชมการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ